Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้อนรับกลับมาที่สตูดิโออีกครั้งหลังจากที่เราอัดที่บ้านกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่37ค่ะจะเป็นดวงระหว่างวันที่28จนถึง4กรกฎาคม2564นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับข่าวดีหนึ่งเรื่องเลยก็คือมีดาวดวงนึงนะคะที่เรารอคอยว่าเขาจะย้ายเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เขาก็ย้ายแล้วย้ายวันที่2นะคะก็คือดาวพุธค่ะดาวพุธตอนนี้มันไม่ย้ายใช่ไหมหลายคนก็จะเห็นว่าชีวิตของเราในช่วง2เดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยก้าวหน้าเลยคือมันจะมีบางเรื่องที่เราคิดวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มันก็ไม่ขยับไปข้างหน้าสักทีถ้าสมมติว่าใครที่ส่งผลในเรื่องความรักก็จะเฮ้ยอยากกลับไปหาแฟนเก่าไหมหรือปัญหาที่มีอยู่กับแฟนตอนเนี้ยคือเราคิดมันแล้วก็แบบเราหาทางออกให้มันไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยมันก็จะขยับไปกว่าเดิมแล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักส่วนเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานนะคะแต่คำว่าขยับของพิมพ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนนะแต่ว่ามันก็มีทิศทางที่ชัดเจนหรือว่ามันแสดงผลสักทีเช่นถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แบบชัดๆสักทีไม่ใช่เอ้ยได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนคนที่ได้ประโยชน์จากมันก็จะได้ในแง่มุมที่ชัดขึ้นกว่าเดิมโอเคสำหรับดาวย้ายครั้งนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าดาวพุธจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะอยู่ในราศีมิถุนน่ะจนถึงวันที่19กรกฎาคมนะคะการที่เขาอยู่ในราศีนี้เนี่ยจริงๆเขามีคุณสมบัติพิเศษด้วยคุณสมบัติเนี่ยขอใช้ศัพท์โหราศาสตร์นิดนึงคือมันจะมีคุณสมบัติดีๆหลายคุณสมบัติด้วยกันคำว่าเกษตรเนี่ยเป็นคุณสมบัตินึงที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเราได้เป็นตัวของตัวเองตรงนี้และก็ทำมันอย่างเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ 100% น่ะนะคะคุณสมบัติของดาวพุธหรือว่าการสื่อสารการเจรจาการคมนาคมหรืออะไรต่างๆเริ่มแสดงออกมาในช่วงนี้ข้อดีของการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้เรามองว่าที่เอกสารอะไรที่ดำเนินไปอ่ะมันจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเขียนงานเจรจาเอกสารการเซ็นสัญญาจะเจออะไรที่มันใช่สักทีหลังจากที่มันงงๆทึมๆหรือว่ามันมีความไม่ชัดเจนมาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้มองว่าไอเดียความคิดจะกระจ่างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีประกาศอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยโดยเฉพาะประกาศที่เกี่ยวกับการไปมาหาสู่เปิดประเทศการคมนาคมอะไรต่างๆแนวนี้มันจะอยู่ในแคตตากรีนี้ทั้งหมดนะคะใครที่ทำงานด้านการสื่อสารก็มองว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มองเห็นทิศทางในการทำงานเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่พิมพ์พูดเลยว่ามันจะชัดอยู่ช่วงนี้แหละแต่ว่าพอหลังจาก19กรกฎาคมเป็นต้นไปมันก็ไม่เชิงว่าแย่เท่าที่ควรแต่ว่ามันจะโดนเบียดบังเบียดเบียนจากอย่างอื่นนะคะหรือว่ามันจะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานั้นแทนที่ว่ามันจะโฟลว์คล้ายๆกับช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรนะคะในแง่ของการสื่อสารติดต่อเจรจารีบทำนะคะให้จบระหว่างวันที่2จนถึง19กรกฎาคมในช่วงนี้น่าจะราบรื่นกว่าช่วงอื่นค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะการงานช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้รับผิดชอบโดยเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับการเงินหรืองบประมาณโดยตรงก็ได้นะคะในช่วงนี้หากไปสมัครงานใหม่ตัวงานน่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีเช่นตำแหน่งไม่ค่อยดีนะแต่ว่าการเงินยังคงต่อรองได้ประมาณนึงนะคะเหมือนทำหลายๆอย่างไปอ่ะมันยังคงติดเงื่อนไขทำให้ไม่ขยับไปข้างหน้าขนาดนั้นน่ะสมมติว่าเราหวังไว้10อ่ะมันจะไม่ได้10เลยในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่ยังทำงานที่เดิมอยู่นะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเกิดขึ้นมีการปรับโครงสร้างองค์กรเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะมีแนวโน้มว่าเราจะได้ทำงานกับกลุ่มคนใหม่ๆต่อให้เรารู้สึกอยากทำงานคนเดียวอ่ะและ nature ของเราเป็นการทำงานคนเดียวอ่ะกลุ่มคนก็จะเดินเข้ามาหาเราเองอ่ะอย่างที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ในช่วงนี้เราจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการมีคนเดินเข้าหาเราเยอะๆทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้ชอบการที่มีคนเข้าหาเราเยอะขนาดนั้นนะคะความทรมานมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แหละเราว่ามันจะเป็นเหมือนปัญหาที่เราจะต้องต่อสู้ทางจิตใจกันมากกว่าช่วงนี้อาจจะต้องอดทนหน่อยนะคะมันมีอะไรที่เราจะต้องมาตั้งคำถามกับการงานกับชีวิตของตัวเองเยอะประมาณนี้ส่วนคนที่ทำฟรีแลนซ์นะอาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าหรือว่าวาง position ของตัวเองใหม่ในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องคิดไปอีก2เดือนเนาะก็ต้องคิดให้รอบคอบนะว่าอะไรที่เราอยากจะทำอ่ะเราทำมันได้ไหมเพราะว่าเราอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนั้นจริงแต่ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะ work ต่อหน้าที่การงานในอนาคตนะคะเราเปลี่ยนใจตัวเองได้ไหมว่าให้เราชอบสิ่งนั้นหรือว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นได้ไหมนี่คืออะไรที่มันเป็นวงเวียนชีวิตวงเวียนความคิดในช่วง2เดือนนี้ส่วนเรื่องการเงินค่ะมีเงินเดินเข้ามาหาตัวจริงแต่ว่ามันก็จะมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปมันคล้ายๆกับหลายราศีนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นมองว่าตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถขยับขยายอะไรได้มากขนาดนั้นหรือตั้งใจแล้วก็จ่ายเงินในการขยับขยายไปแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ออกดอกออกผลหรือว่าทำไปตอนนี้จังหวะมันก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะทำให้ไม่มีใครเห็นผลงานหรือว่าไม่มีใครเห็นอะไรชัดเจนจนเงินที่เราเสียไปอ่ะมันไม่คุ้มค่ากับการได้กำไรกลับมานะคะถ้าเป็นไปได้นะคะพิมพ์อยากให้รอไปอีกสักเดือนนึงแล้วก็ค่อยลงทุนปรับเปลี่ยนอะไรแบบนั้นอาจจะดีกว่าเดิมนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีคนเข้ามาสนิทสนมหลายคนอาจจะเป็นกลุ่มเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีใครบางคนในกลุ่มนั้นเนี่ยที่เราแบบแอบปิ๊งหรือว่าชอบได้นะคะก็ลองคุยกันดูแต่ถามว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางของการเป็นคนรักได้ไหมเนี่ยชาวราศีกรกฎในดวงรายปีในภาพรวมใหญ่อะค่ะ มันยังไม่ดีสักเท่าไหร่พิมก็เลยมองว่าเฮ้ยพิมก็ไม่ค่อยเชียร์นะต่อให้มีโอกาสขนาดนั้นซึ่งหลายๆเดือนก่อนพิมก็จะพูดว่าถ้าจะมีแฟนค่อยมาดูในช่วงนี้ดีกว่าที่มันมีดาวที่มีโอกาสที่จะมีความโรแมนติกก็เกิดขึ้นได้แต่อะไรก็ไม่ค่อยเป็นใจอ่ะก็อยากให้คิดดีๆนะคะเป็นไปได้ไปโฟกัสเรื่องงานหรือเรื่องอื่นก่อนดีกว่าเพราะว่าอะไรพวกนี้มันก็ยังคงมีปัญหาให้เราเข้าไปจัดการแล้วก็แก้ไขอยู่ส่วนคนมีแฟนนะคะด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันจะมีคนเข้ามาสนิทสนมเยอะกว่าเดิมอ่ะแล้วมันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะอาจจะไม่ใช่กิ๊กเกิ๊กอะไรก็ได้แล้วทำให้เราอ่ะวนเวียนอยู่ในสังคมนั้นสนิทสนมอยู่ในสังคมนั้นน่ะทำให้ตัวเรากับแฟนอ่ะมันถูกเหมือนแบ่งส่วนกันไปอ่ะเราก็อยู่ในกลุ่มของเราแฟนเขาก็สันโดษของเขาอะไรประมาณนั้นนะคะความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ได้สนิทสนมกันเหมือนเดิมหรือมันไม่มี topic ที่จะคุยกันเพราะคุยกันคนละเรื่องสนใจกันคนละอย่างนะคะตอนนี้อาจจะต้องลดระยะห่างที่มันมีต่อกันน่ะลงมาหน่อยนึงแล้วก็หาเรื่องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะถ้าเป็นไปได้สัปดาห์นี้ก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะโดยเฉพาะในวันที่27ถึงวันที่28มิถุนายนนะคะก็เป็นช่วงที่มันอันตรายมากๆนะคะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์คือมันเป็นช่วงอันตรายสำหรับหลายราศีแต่ว่าราศีกรกฎแล้วก็ราศีมังกรน่ะเป็นราศีที่จะต้องระมัดระวังสิ่งนี้มากที่สุดนะคะ อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ